สบายดีทุกคนสบายดี PFC ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาวนี่มื้อนี้ก็พา PFC มาหาเฮ็ดแนวแซ่บๆอีกแล้วบ่ได้กินโดนแล้ว PFC ตำนี่นะ มื้อนี้ก็คือเราจะตำเป็นตำ กุ้งเนาะ PFC นี่ตัวนี้แม่นเราจะปิ้ง ตัวนี้แม่นเราจะตำ PFC แกะเรียบร้อยแล้ว ทำความสะอาดเนาะเรียบร้อยละแล้วก็ใส่หอยแครงหน่อยนึงนี่ PFC ตำแบบแซ่บๆไปเก็บอันหอมเทพอยู่สวนมา แล้วก็มีเป็น มะฮุ่งแล้วก็มักถั่ว มาใส่ ก่อนอื่นเบิ่นเราสิมาลวกอันนี้ก่อน ลวกกุ้งก่อน
มันยังเฮ็ดนะ
เอาข้างหม้อไว้ฟดเติบละ ตำใส่ขนมจีน PFC หรือว่าข้าวปุ้นหั่นแหละ อีแม่โลหนึ่งบ่นี่ แม่นบ่
หลายคน
กุ้งใหม่ๆ ตำแบบแซ่บๆกิน เราจะบ่ตำดิบนะ PFC บ่กินกุ้งดิบเด็ดขาดเลย บ่กล้ากิน ลวกสุกก่อนให้มันสุกโดนเติบพู้นแหละ จนว่าลวกสุกพู้นแหละ สิมาตำเครื่องท่า นี่ ผงมาเริ่มเทิมเลย ใส่จักหน่อย
ระวังเครื่องแม่ เขาก็ขี่กันเนี่ย
มื้อนี้จะใส่เป็น น้ำตาลอีคั่วเพราะว่าแม่จะกินนำ ว้าวใส่กระเทียม ใส่กระเทียมไปหนึ่งงีม
เออเรียก
ตามด้วยกะปิ มื้อนี้งดข้าว PFC เลย สิมากินตำแทน งดข้าวแต่ว่ากินตำ ใส่แป้งนัวกะ ได้แล้วบ่
อืม ใช่ เลย
ได้ละพอแล้วแหละ อันแกะกุ้งแบบบ่ได้เอาอันนั้นออก แบบบ่ได้เอาหัวออกได้นี่ เสียดาย
ตอนน้อยๆจำคนนี้ครับ เพราะ เมื่อ
มาบัดนี้สิข้างเตาปิ้ง
มีโอ้เล่
เตาปิ้งกุ้ง
มาเออมีเอ้ย
เรียกบอกเขาออกมาบ่เอามานะใส่บอก
ฮะ
ใส่บอกให้พ่อออกมาอยู่ เดี๋ยวตำเจียวอีแม่ซ้ำ
ต้มเจียวแล้ว อึบ
จำน้ำหอมเลย
มื้อนี้กินอาหารทะเลมื้อนี้
ผัดอยู่หม้อให้เอ่ย เป็นไงพี่เซเว่น ผลไม้
ลงไว้ใส่เฮาบ่อยากวางมันเปื้อน
แม่นะพี่เซ
ต้องสิเอานี่
นี่ให้แม่ นะเอาแบบอะไรนะนั่น
ก็สิเอานี่แหละ
บอกอันนี้เป็นแบบไหนก็ได้
อันไหนเป็นแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่จักสิเอออีแม่บ่สดบ่แม่
แม่
อาจจะหูที่ว่าจะเฮ็ดกันหูมาเลยค่ะ
อีแม่ทากินตำ
มันบ่ละถ้าเห็นมานะกินตำ แล้วบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดตำ
เอาว่า
เนาะเอื้อบอกแล้วออกมาแล้วคาดู
ก็
บ่เรียกค่านะสิกิน เรากินเขาอิ่มแล้วว่ะ
หมูด้านมือ
สุกไวเนาะ
หมูนั่นเรา
ฮะเปียกนี่
บ่ เขาว่ากุ้ง
ให้มันเอาลงก่อน ไป บอกว่าเอาอะไร
ทำไมเขาจะมาที่สุดที่ขึ้น
ตู้แพงแม่บ่เอาออก เดี๋ยวให้
ตำมักเผ็ดแล้วก็สิมา
ที่เขาที่ตกเปียก
มาบัดนี้เริ่มปรุงกันเลย ใส่บักเลน มะเขือเทศ
จะเจ็บมันด้วยมั้ย
บ่ฮู้ว่าสิเข้ากันบ่ PFC เพราะว่าเฮาใส่บัวละพาแล้วก็อันนั้นพร้อม ใส่หอมสองอย่างก็คือจะเป็นบัวละพาแล้วก็หอมเทพ ใส่สองอย่าง
เอาปี
มันเป็นปีเลยแต่ว่า
พริกกุ้งกัน
เจ็บเครื่องแต่ว่า
ไม่แล้ว
โดนเจ็บให้ทีนึงเป็นแต่ว่าไอ้พวกบ่เห็น ทำได้คนก็ว่าใช้เวลาด้วย
ดนๆกินเทื่อนึง PFC
พอทงน้ำนี้ ขึ้นมาตัน
เจ้ามือนี่เจ็บเนี่ย
กินหลายบ่ดีบ่แม่นว่าอีหยังใดมันแฟง บ่แม่นอีหยังมันแฟง เดือนละเทื่อ
ยันท้องจนเคี้ยวเลย
อืม
นี่ปวดที่หัวที่
ไก่กันหนาวถึง
เห็นแต่อันนี้ก็เป็นแซ่บละใส่ประกอบไปหน่อยหนึง
สัมผัส จนไปส่งยาเนี่ยพวกมันเนี่ยเขาเจ็บแบบนี้แหละเจ็บไม่แห้งแล้วก็จนอะไรจนจืดเลย ตักส่งแก่ปวดแล้วก็ไม่
มะกอกตัวนี้เนื้อหลายที่หลายว่ะ
เป็นแบบนั้นแหละกินยาลูกเจ็บใส่ซองเม็ด ทางเอ็กซ์โคบ่เห็นเลย
ใส่บักทั่วไปบัดนี้
ไปกินนมกินนมแล้วหนูโปจิกท้องแม่มาเบิ่งเลย มันจับมันเป็นห้อยตีนโปลูก
ว่าแต่กระเพาะแต่กระเพาะแหละ ปวดท้องแล้วมันเป็นดีที่
ว้าว PFC ขนาดอันบ่ทันได้ปรุงหลายเดะนี่มีแต่ตำเครื่องซื่อๆใส่บักนาวไปหลายๆแล้วแหละ
อืมอืม เอาถ้าไปเจ็บที่เขาที่เขาที่เขาอะ
คิดว่าแม่นเพิ่นต้องแห้วแม่นแท้มันต้องเป็นเปลือกสีดำ
คือ 72 โมง
พี่
บักนาวจากต้นสดๆ
เป็นวิน เป็นวิน
ตำด้วยปลาแดก
เรื่องหนึ่งเสือหนึ่งสองเสือเป็นวิน
สั่นปลาแดกไปนำพริกกุ้งไปนำ
เจ็บเป็นปีเลย ปี 2 ปี
กระเพาะ แล้วก็เพาะ เอ็ดหมอก ปวดแผลกัน
มันจะปลูกในมือเนาะเอาก็
แซ่บแท้
หมดเลย มันหมดเดือนในช่วงตัวมันมันเป็นอย่างตั้งห้องไปตั้งเขา ปัดเขาที่ แล้วก็เอาห้องนี้ในบ้านนี่
ตอนนั้นปวดกูเจ็บอีกมูมึง
ใส่ลงไปเลย ปกติเขาต้องตำกุ้งก่อนเอานั้นจบวางไว้ยาบ่เป็น
อืม
มาแล้วละจัดจานกันเลย
นี่ ไม่ได้กินบอลไม่ได้ซื้อเอา คนเนี่ยคนว่า หลานมันคงนะมันเลย
ว่าสิอันเอากุ้งตำใส่พร้อมลืม
เอาอันนี้เลย ลงมาไปเลย
โอ้ยลืมหยังบ่ลืมลืมใส่อันบักหุ่ง อ่ะโห้ยไปหน่อยหนึง แต่อยากหัวเด้ มา PFC แล้วแล้วตำเฮา ถอกลงไปเลย ราดกุ้งลงไปจ้า ว้าว เปิดก่อน เปิดช่องทางให้กุ้งขึ้นมาก่อน อยู่เทิงเขาเฮีย ตำมั่วมื้อนี้น่ะ ตำมั่ว PFC ข้าวหนึ่งมื้อ แต่ว่าหักตำถาดบางใหญ่ นี่ สิมาโหยผักบัวละพา
มันคือมาเอา ไว้เป็นโต
และก็หอมเทพ
เห็นสี่ตัว
แบบนี้เลย
จักโตละสองโตบ่
ฮะ
แมวไอ้เรือแมวขึ้นมาบ่ เราไปสองโตเราไปเบิด
มา VFC และตอนนี้ก็คือตำเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มกินกันเลย ว้าว เปรี้ยวปากขนาดเลย <laughs> มื้อนี้ตำใส่อันน้ำตาลแม่กินได้ โดนๆกินเทื่อนึง เปรี้ยวปากขนาด อันนี้เราไม่ให้หมูกับอีพอเลยเราบ่กินตำ แม่พันเหรอ มานั่งพี่ได้ไหม กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ โลหนึ่งหั่น 229,000 ลองหารเป็น รายเป็นเงินบาทลองเบิ่ง ตกโลเท่าไหร่ โอ้ โล300 352 ตัวใหญ่เติบเลย บ่กล้ากินดิบเพราะว่ากุ้งแถวบ้านเราบ่สด ปานใด ตำนี่หั่นใส่บัวละพานี่แซ่บ สุดๆ <laughs>
กอกก่อน
บ่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะ มาพันคำหนึ่ง ลองเบิ่งเห็นแม่พันแล้วเป็นตาแซ่บ เป็นจั่งใดแม่รสชาติแซ่บอยู่บ่
อืม
แซ่บอยู่บ่
อืม
ตำขายได้บ่ FC เชียร์ให้เปิดร้านอยู่ ยังบ่มีงบเปิดร้าน PFC เอ้ย คันเปิดสิมีคนเข้าอยู่บ่ อาหารแนวใดล่ะสิขายนะสิขายแต่ตำนี่หวะ อาหารตามสั่งบ่ ตามสั่งก็ ยังบ่ได้อยู่ มีเมนูให้ซะ อืม แซ่บ บ่ว่าพวกเจ้าเผ็ดทั้งสองคน บ่รู้สึกว่าบ่ได้เฮ็ดเผ็ดนะ
อันนี้เผ็ด หน่อยนึง
อีแม่ยังว่าบ่เผ็ด
บ่เผ็ด บ่เผ็ดเท่าอันมื้อนั้น
มื้อไหน
มื้อนั้นเฮ็ดหยังเผ็ด ตำบักหุ่ง
ว้าว กินพันซี่ดิ
อืม
อืม มีหยัง อืม
ฟันแซ่บบ่บัดนี้
แซ่บ กินแบบไหนก็แซ่บ
นั่นคือตำข้าวปุ้นนะ
บัวละพา กับหอมเทพนี่นะ เวลาเราตำข้าวปุ้นหรือตำหยังนะขาดบ่ได้เลย
ยาดีกระเพาะเบิดเลย
บัวละพากับอันนั้นว่ะ
มันตำนี่แหละ ฉันเราสิกิน <laughs> ยารองก้นไปวะ
พานี่ก่อนคำหนึ่ง คือจะกินพันป่าเนาะพันปลานิล
ได้มาในตัวหนึ่ง
มันปลานิลว่ะ
เสียเกตแล้ว
เอาเมื่อคืนนี้คือว่าสองตัว
แมวอร่อยอ่ะ
ฮะ
บัว
มันเอาพระธาตุไปเกลือมา บ่ปกกันนี่
พระธาตุตกอยู่ลุ่ม อืม เฮ็ดคำใหญ่แหละเข้ายาก
อืม แม่ต้องอยู่เบิ่งมวยประตูกับเบิ่งร้านกับเบิ่งกันดิเบิ่งบ่ตี ดูซ้อมือ อยู่นั่งเบิ่งมวย สามตัวค่ะ
หึ
สามตัว
แมวไม่อยากเบิดจักโต
สี่
สงสัยตัวหนึ่งหันกลับมาบ่ได้
โอ้มาเบิดทั้งสี่แล้ว
อ้าวข้อยเห็นเบิดทั้งสี่นะล่างเฮือน เจ้าไปไว้ใกล้โพด
ยาละ
เออเจ้าจะกินก็กินไหม อืม ตัวใหญ่ๆเด้ หลาน้อยเฮ็ดแบบ บ่เอาหัวออกเสียดาย มื้อนั้นเฮ็ดลาบปลาตองกิน PFC บางคนก็เข้าใจผิดว่าเรานี่กินดิบ กินลาบปลาตองดิบ ความจริงหั้นบ่แม่นมีแต่พ่อกินคนเดียว พ่อเพิ่นก็กินหน่อยเดียวนึงดอก ส่ำเราตักไว้ให้หั้นเพิ่นกินกับน้าบ่าว เหลือนั้นก็พากันกินสุกเบิด เราหั้นบ่กินดิบอยู่แล้ว แล้วก็หัวข้อที่เราใส่ไปว่า ไผสิมาเป็นอันเขยลาวหั้นต้องกินดิบลาบปลาตองดิบแข่งพ่อนะ PFC อันนั้นเราหยอกซื่อๆเด้อ บ่เกี่ยวกันดอก บางคนก็เข้าใจว่าบ่ได้เป็นละ เพราะว่าเห็นพ่อเพิ่นกินเป็นตาแซ่บ คุยโคกพุ่นนะพ่อนะ
กินเหล้าเก่งก็พอ มาแข่งพอ
<laughs> อ้ายว่ากินเหล้าเก่งก็พอค่ะ
จีหนังแก้มเรา
กินแจ่มเหล้าอ่ะ FC มันก็โอ๊ยบ่ได้เป็นแล้วบ่ได้เป็นแล้วเคยบ้านนี้ เฮาเขียนลงหยอกซื่อๆ แต่อยากหัวเนาะ เฮานี่แฮ่งแล้วแหละกินดิบนะบ่กล้ากินเลือดแปลงนี่ก็บ่กิน ว่าสิลองอันตำกุ้งสดแบบดิบๆหั้นนะ คันได้มาสดๆ ก็ยังใจบ่กล้ากิน อิหยังก็อย่าที่ดิบมันน่ะมันบ่กินเลย กุ้งนี่ก็ถือว่าลวกโดนเติบไปนี่ แซ่บบ่แม่มันเผา
อืมเหี่ยวแล้วมันหวานเนาะ มาเด้อ
อยู่ในเฮือนเด้ กินตามเท่าดำ
เบิ่งมวย
กินแล้ววะ
กินเลยเด้ ทำข้าวเปียกสู่เด็กน้อยกิน
ว่าลูก
ตำกับเปียก
นี่ต่ำขอบปุ้น
ทางนี้ตำกับปุ้น
โปกโปกโปกเอา เหี่ยวแล้วหวาน
เผ็ด
คิดว่าเตี้ยเข้ามา
มีบ่ได้นอนว่ะ
เบิ่งมวย
คือไม้ไม้บหวาน
มึงมีนะเบิ่งมวยน่ะ
เบิ่งมวยนี่พอ
มา PFC เห็นตีนไก่บัดนี้
ว่าไปบ่ได้ยินว่ะ
กินตีนไก่น้ำหลัง
อ้าวเผ็ด มันเผ็ดหกหน่วยนะ
เผ็ดลูกหน่วย
อืม
หกหน่วย
เอาเผ็ดหกหน่วยแต่ว่ากระเปียกโลหนึ่ง ผักบุ้งครึ่งโล
คือบ่มันเผ็ดก็เผ็ดเด้
มาใส่ข้าวปุ้นเครื่องเรือพุ่นน่ะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง เอาผักบุ้งพวกคนซื้อมาวานเนี่ยจะมาเฮ็ดอันผักบุ้งไฟแดง เมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ด
ลมคือลมว่ะ
รู้ลมลม
หนาวค่ะขนาดนั้นเนาะนั่งอยู่
ว่าก็เย็น เอาบุกเอาเสื้อกันหนาวลงไปให้ ว่า มวนถ้ามวนว่าเขาก็เลย
เปลี่ยนเป็นร้องเพลง ฟังเดียว
แม่นไผร้องหลายขโมย
เขาเจ้า
แม่นวะ
อาจารย์
นอนฟังอยู่บ้าเสียงสะดำที่นี่
ก็อาจารย์พินุ
เสียงบ่ดี
จะดำมีแต่สองเพลง ร้องสองเพลงในเงิน400,000ว้าวคักนะ
โอ้
หัดร้องเพลงเลยก็
สำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อขอบใจพี่ FC ทุกคนที่รับชมจนจบคลิปและบ่กดข้ามโฆษณาทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย